สวัสดีค่
สวัสดีครับ
สวัสดี
ะ วันนี้อยู่ในช่วงของรองลุยสวนกับคู่หูมหัศจรรย์นะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่อำเภอบ่อไร่จังหวัดตราด มากับอาจารย์สหภาพค่ะ
ครับ ครับสวัสดีครับ
แล้วก็ที่เราได้มาสวนนี้นะคะ เจ้าของสวนบอกว่า เดิมเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยทุเรียนอ่ะ มันแคะแกนมากเลยค่ะ แล้วมันก็ใบเล็กด้วย ซึ่งผลผลิตที่ผ่านมาเนี่ยไม่ได้เป็นไปตามเป้าเลยค่ะ เดี๋ยวเราลองไปพบกับตัวจริงเสียงจริงเลยค่ะ ว่าทำไมถึงเปิดใจใช้ผลิตภัณฑ์คู่หูมหัศจรรย์และหญิงเกษตรนะคะ พบกับเขาเลยค่ะ ก็แนะนำตัวเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
แล้วก็ที่นี่ที่ไหนแนะนำนิดนึงค่ะ
สวัสดีครับผมบรรจงฝาเชยภูมิครับเป็นเจ้าของสวนที่นี่ครับ
กัญญาพัฒน์ฝาชัยภูมิค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ที่นี่เขาเรียกว่าบ้านอะไรคะเนี่ย
บ้านทุ่งตองครับ บ้านทุ่งตองตำบลนนทรีย์ครับ
บ้านทุ่งตรอง บ้านทุ่งตรอง
ครับ
ตำบลนนทรีย์
ครับผม
อำเภอบ่อไร่เนาะจังหวัดตราดค่ะ
บ่อไร่ ครับ ครับ
แล้วก็เมื่อกี้ค่ะที่ได้เปิดไปว่าเดิมทีเนี่ยทุเรียนมันแค่แกนเนาะใบเล็กเมื่อกี้ที่เราได้คุยกันที่เราได้รู้จักผลิตภัณฑ์
ค่ะ
ว่าทำไมถึงเปิดใจ ตอนแรกกล้าไหมคะ
ตอนแรกก็ยังไม่กล้าเท่าไหร่ครับ
<laughs> ยังใช่ไหม
ยังครับพอดีก็ได้ลองเอาลองมาใช้ก่อนครับครั้งแรก
อ่าฮะ ค่ะ
ครับลองมาใช้สองลัง
สองนี่ขนาดลองนะเนี่ย
ครับลองใช้สองลัง
นี่ขนาดลองคือสองลัง
ครับ
ลองสองลังเลย
สองลังคือ 24 ชุดค่ะ
ครับ
อันนี้คือลองก่อนเนาะ
ครับ
แล้วฉีดยังไงคะสองลัง
ฉีดครั้งแรกก็ทางตัวแทนเขาแนะนำให้ใช้เราก็พ่นลงดินก่อนครับ
พ่นลงดินค่ะ
ครับ
แล้วก็การพ่นลงดินนี่ใช้ความเข้มข้นเท่าไหร่คะ อันนี้ก็จะเป็นเทคนิคแต่ละสวน
ครับ
ค่ะว่าพ่นลงดินยังไงคะ
ตอนนี้มันแผ่นที่สองซองสองซองแล้วก็อีกอย่างสองขวดครับ
สองสอง
สองซองสองขวดคือสองชุด
ครับสองชุด
ต่อน้ำ
1,000 ลิตรครับ
ต่อน้ำ1,000 ลิตร อันนี้ก็คือการพ่นลงดินเลย
พ่น ครับ
ทรงพุ่มเหรอคะหรือยังไง
ครับ เนี่ยพ่นใต้ตรงพุ่มเขาเนี่ยครับตามโคนเนี่ย
พ่นใต้ทรงพุ่มค่ะ แล้วข้างบนล่ะคะ
ข้างบนก็ฉีดตามปกติ อย่างละชุดครับถังละชุด
ก็คือน้ำ1,000 ลิตร แล้วก็ชุดคู่หูเราหนึ่งชุดเนาะอันนี้ก็คือพ่นใบเลย
ครับผม ครับผม
แต่นี่ระยะเวลาการพ่นละ
ระยะการพ่นก็ประมาณ10 วันถึง12 วันครับ
ก็คือ10 วันถึง12 วัน
ครับ
ตอนนี้เห็นการเปลี่ยนแปลงไหมคะ ใช้ไปกี่ครั้งถึงได้เห็น
มันไป3 ครั้งครับ
3 ครั้งคือเห็นการเปลี่ยนแปลงเลยเป็นยังไงบ้างคะ
ครับผม มันเป็นใบใหญ่ขึ้นใบดำขึ้นนี่ครับ
ใบใหญ่ใบดำ
แม่รัดมันรัดดีครับ
จากเดิมทีมันใบเล็กๆใช่ไหม
ครับมันพอมันแตกใบรัดมามันก็ใบใหญ่ขึ้นมาครับ
อืม
ตอนนี้เริ่มใช้ครั้งแรกก็คือว่าตั้งแต่เดือน
เดือนพฤษภาครับ
เดือนพฤษภานั่นหมายถึงว่าเก็บเกี่ยวของปีที่แล้วแล้วใช่ไหมคะแล้วก็พอเริ่มทำใบใหม่ก็คือเริ่มใช้เลยใช่ไหมคะ
ครับ จะ ใช้เลยครับ
ตอนนั้นผลผลิตเป็นไงบ้างคะ
ผลผลิตมันก็ได้ไม่เท่าที่ควรครับได้มันได้ไม่พอที่ว่าเราจะตั้งเป้าไว้ครับ
ค่ะตั้งเป้าไว้ที่
ครับ ปีแรกเราก็ตั้งเป้าที่20 ตันนี่มันไม่ได้
20 ตันทุเรียนกี่ต้นคะ20 ตัน
160 ต้นครับ
160 ต้นนะคะตั้งเป้าไว้ที่20
ครับ
ตันแล้วได้ไปเท่าไหร่คะ
ครับ ได้ไป12 ตันนะครับ
ได้ไป
12
ปีแรก
12 ตันยังไม่เต็มเป้าเนาะยังขาดไปตั้ง8
ห่างเยอะเลย
ครับ
ตันนะคะยังไม่ถึง20
ห่างเยอะเลย
ครับ
ตันดี ทุเรียนเนี่ยก็คือเราทำใบกี่ใบคะการทำใบ
ทำ3 ใบครับ
ทำ3 ใบแล้วก็อันนี้ก็คือทำสารด้วย
ครับ ครับมันก็ต้องโฉบหน่อยช่วยหน่อย
ต้องโฉบสารช่วยฮะ
ครับ
ก็คือ3 ใบตอนนี้การเปลี่ยนแปลงที่เห็นเนี่ยก็คือ
มันก็โฉบไปแล้วมันก็ใบใหญ่ใบหนาขึ้นเงี้ยมันสามารถเราก็จะเอาลูกไว้ได้เต็มต้นได้เงี้ยครับ
ค่ะ ค่ะอันนี้ออกดอกตั้งแต่เมื่อไหร่คะเนี่ยรุ่นเนี้ย
ออกรุ่นนี้มันออกธันวาฮะ
ธันวา
ธันวาฮะ
พอใบสมบูรณ์แล้วเนี่ยเราได้3 ใบแล้วเนี่ยเราเห็นว่าทุเรียนสมบูรณ์เต็มที่แล้วเราโฉบสาร
ใช่ครับช่วยโฉบช่วยหน่อยครับ
แล้วเราก็ เปิดตาดอกเลย
ครับเปิดกระดอก
การเปิดตาดอกใช้คู่หูด้วยไหมคะ
ใช้ครับ
<laughs> ความเข้มข้นเท่าไหร่คะ
2 ชุดครับน้ำ1,000 ลิตรเหมือนกันนะ
2 ชุดน้ำ1,000 ลิตรก็คือฉีดแบบไหนคะ
ครับ ฉีดใต้ท้องกิ่งเดียวครับ
อืม
ฉีด
ฉีดใต้ท้องกิ่ง
กี่ครั้งคะฉีดกี่ครั้งคะเนี่ย
ซึ่งเปิดเป็นรอบเดียวครับเปิดรอบเดียว
เปิดรอบเดียวแล้วก็ เราก็จะเห็นเลยแล้วได้ใช้อย่างอื่นช่วยไหมคะคือปกติทุเรียนมันจะมีสารเนาะเปิดตาดอกใช่ไหมคะ
ครับ
เราใช้ช่วยไหมคะใช้ช่วยกันไหมคะ
ไม่ได้ใช้ครับปีนี้ผมลองทดล
อ๋อทดลองเลยก็คืออยากให้เห็นผลเลยใช่ไหมคะ
องปีเลยปีทดลองเป็นแปลงไปเลยครับ
ก็คือใช้เฉพาะคู่หูเนี่ยนะ
ครับ
อืม
ลองใช้ปีนี้ทั้งแปลงเลยครับ
ก็ใช้คู่หู คือทำใบด้วยเปิดตาดอกด้วย
อืม
ครับพอทำใบได้ผลกันเลยก็อยากจะลองดูทำลูกทำ
ครับ
ก็คือ
อะไรนี่เลยครับ
พอเห็นใบแล้วก็เริ่มเปิดใจละ
อืมอืม
ครับ
ที่จะลองใช้กับดอกดู
ครับ
ก็ปรากฏว่ามันก็
มันก็ออกมา
ดอกก็ออกดอกใช่ไหมคะแล้วตอนนี้ในเรื่องของลำต้นล่ะคะมันเป็นยังไงบ้างที่ผ่านมานอกจากแค่แกนแล้วมันมีโรคอื่นๆไหมคะมีโรคอื่นไหม
ครับ มันก็ไม่มีครับมันมีเพียงมันก็มีโรคทำปกติฝนชุกมันก็มีมั่งครับแต่
อืม
อ๋อ
มันไม่มากครับ
ก็อาจจะเป็นโรครากเน่าบ้างอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ครับใช่นะครับ
แต่ก็ตอนนี้ก็คือใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้เลย
ครับ
เมื่อก่อนก่อนที่จะใช้คู่หูนะคะเราเคยใช้หลายๆตัวในการช่วยในการทำสวนทุเรียนเนี่ยการลดต้นทุนเป็นยังไงบ้างคะ
มัน พอมาหันมาใช้มันก็ลดต้นทุนไปได้เยอะครับจากถังหนึ่งเป็นพันกว่าบาทกับ 2,000 เนี่ยเราก็ลดลงมาบางทีบางครั้งมันก็ไม่ถึงพันนะ
อ่าฮะ ที่เราลดไป
ลดทั้งยาลาทั้งฮอร์โมนอะไรพวกนี้เราก็ลดถอยลงครับ
อ่า พวกจับใบ
อืมอืม
พวกจะใบแล้วก็ลดลง
พวกขั้วเหนียวอะไรก็แล้วแต่ใช่ไหมคะก็คือ
ครับ
ที่ไม่เกี่ยวกับศัตรูพืชหรือไม่เกี่ยวกับกายาฆ่าหนอนหรืออะไรอย่างนี้ก็คือเราลดลงไป
ครับ พอฮอร์โมนเราก็ลดลงมา
ลดลงไปก็คือตอนนี้ก็เหลือแค่
ครับ
ชุดคู่หูของเรา
ครับ
แล้วก็จะเป็นในเรื่องของอาจจะมีเรื่องของโรคที่มันมากับอากาศบ้างกับอะไรบ้างใช่ไหมคะ
ครับ ตัวมันลงแมลงเราก็ต้องใช้ยาฆ่าแมลงตามปกติครับ
ตอนนี้กี่เดือนแล้วคะเนี่ยตั้งแต่เปิดตาดอกนี่มันเป็นระยะเวลาเท่าไหร่แล้วคะเปิดตาดอกตั้งแต่เดือน ธันวา
ครับ
มกราคมกุมภามีนา
ครับ
ตอนนี้ก็น่าจะเข้า ประมาณสัก70วัน 80 วันได้ยังคะ
ได้แล้วครับ
ได้แล้วเนาะประมาณ 70 วันค่ะแล้วก็เป็นยังไงบ้างคะที่เห็นตอนนี้
ครับ ครับ เห็นตอนนี้มันถ้าไม่เสียหายชุดนี้มามันก็เห็นผลนะครับ
อ่า
ในลูกเต็มต้นนะ
นี่ใบสวยมากค่ะ
อ่าอันนี้ก็เดี๋ยวเรา
สังเกตใบ
ถ้าดูลูกมันก็เต็มต้นไว้เราไว้ได้เยอะได้ครับ
อ่า
คาดการณ์ได้ไหมคาดการณ์ได้ไหม <laughs> ดูลูกแล้ว
อ่า
คาดการณ์ปีนี้น่าจะ ได้ถึง20 ตัน
อืม
ปีนี้น่าจะเข้าเป้า
ครับ
ครับ
นะคะแต่ที่เราดูเนี่ยเราก็เห็นว่าเราพอใจในระดับหนึ่งละ
ครับ
ในเรื่องของใบนะคะในเรื่องของต้นแล้วก็ในเรื่องของ ผลผลิตที่มันออกมาด้วยใช่ไหมคะ
ครับ
ตอนนี้ก็คือจะมี2รุ่นเมื่อกี้ที่เราเดินดูกันเนาะ
ครับ ครับ
แล้วก็จะมีรุ่นที่จะเก็บช่วงประมาณเมษา
เมษาครับ
แล้วก็จะมีอีกรุ่นหนึ่งที่อาจจะเป็นพฤษภาหรือเปล่า
พฤษภาครับ
ประมาณนั้นก็จะมี2รุ่นนะคะ
ครับ
ซึ่ง ก็เป็นที่น่าคือเราคิดว่าเราพอใจแล้วตอนนี้ในระดับแรก
ครับ ครับ
นะคะ
เห็นในนั้นท่านรอง
คะ
เห็นปุ๋ยทางดินด้วยนะเออ
อ๋อหญิงเกษตรใช่ไหม
ใช่ใช่เยอะด้วยเยอะด้วย
เริ่มใช้อ๋อเริ่มใช้ตั้งแต่เมื่อไหร่คะหญิงเกษตร
หญิงเกษตรมาใช้ช่วงเล็ด
ใช้ละเอียด
2-3 เดือนนะครับ2-3 เดือน
อ๋อประมาณใช่ไหมคะ
ใช้บำรุงใบสุดท้ายมาแล้วก็มาบำรุงลูกนี่ครับ
อืม
แล้วตอนแรกทำไมถึงกล้าเปิดใจใช้หญิงเกษตรอะต้องถามว่าทำไมถึงกล้าเปิดใจด้วยเช่นเดียวกัน
พอดีทาง
อ่า
เป็นตัวแทน
ตัวแทนนำมาแนะนำแล้วก็บอกว่าใช้คู่ควบคู่กันไป
ค่ะ
อืม
จะใช้ดีผมก็เลยมาลองใช้ทั้งแปลงไปเลยครับ
ครับ
อ๋อ
มาลองเอามาใช้ทั้งปุ๋ยทั้งยาพร้อมด้วยครับ
อืม
ก็คือราคาไม่แพงด้วยใช่ไหม
อืมอืม
ใช่ครับพอ
ประมาณนั้น
พี่ใช้ยังไงหญิงเกษตรพี่ใช้
ตอน
อืม
ไงมัน160ต้นใช่ไหม
ครับ
พี่ใช้แบบไหน
อ่า
ผมก็ใส่ไปมากถ้วยยางเนี่ยถ้วยยางก็ประมาณ
อ่า
ก็ยัง
โลนิดหน่อยครับโลนิดๆครับ
ประมาณกิโลนึงก็ใต้รอบทรงพุ่มเนาะประมาณโลนึง
ครับ
อืม
แล้วก็ใส่ประมาณสักกี่เดือนครั้งนะคะปกติแล้ว
ครับ 5 วันใส่รอบครับ
ก็คือตอนที่ใส่เนี่ยก็คือเริ่มใส่หมายถึงว่าออกดอกแล้วหรือยังคะตอนที่ใส่หญิงเกษตร
ออกดอกมาแล้วเราก็มาใส่บำรุงดอกมา
ออกดอกแล้วแล้ว เรา
ครับ
เรื่อยๆครับ
ก็มาใส่บำรุงดอกแล้วก็
ครับ
ครับ
จนถึงวันนี้บำรุงลูกก็ยังใช้อยู่ใช่ไหม
ครับ ครับ ใช่ครับพอดีเขาน้องเขามาแนะนำทางนี้เขาบอกว่าปุ๋ยตัวเนี้ยมันได้
อืม
ค่ะ
ทั้งทำบำรุงลูกทั้งบำรุงดอกทั้งบำรุง
อ่า
ใช่
ต้นนี่ไง
ครับ
ใช้ด้วยกัน
เราก็ ใช้ด้วยกันใช้ตัวเดียวผมก็เลยไม่ต้องไปหาตัวอื่นอีกมาก็เลยลองใช้นี่
<laughs> เออเออ ครับ อืมอืม
ก็จะได้เห็นผลเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเรา
ไปเลย ครับ
หมายถึงราคามันก็ไม่แพงเท่า
ใช่ครับตอนนี้
ปุ๋ยทั่วๆไปด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ราคาตอนนี้มันก็ยังพอสู้ไหวครับ
พอสู้ไหวเนาะ
ครับ
ค่ะงั้นก็อยากให้ฝากความประทับใจถ้าวันนี้มีคนกำลังดูอยู่หมายถึงว่ามีผู้ชมทางบ้านหรือเกษตรกรสวนทุเรียนนะคะที่อาจจะยังแบบเจอสภาพเดียวกันก็คืออาจจะมีต้นแค่แกนหรือว่าใบมันเล็กหรือมันไม่สมบูรณ์เลยแล้วก็ผลผลิตเนี่ยไม่เป็นไปตามเป้าอยากให้พี่ ฝากทางบ้านนิดนึงค่ะ
ครับผมก็เป็นเกษตรกรชาวสวนคนหนึ่งก็อยากให้พี่น้องชาวสวนมาลองใช้ดูครับผลของผมใช้ก็แล้วมันก็ให้ได้ผลครับ
อืม
อยากมาลองเปิดใจลองใช้ดูว่าเผื่อมันจะลดต้นทุนได้เยอะครับ
ครับ
ของผมใช้ไปก็ลดต้นทุนได้เยอะครับ
ก็จากที่เดิมก็ประมาณสักถังนึงก็1,000 กว่าบาท 2,000 เนาะ
ครับ
ตอนนี้ก็จะเหลือประมาณเท่าไหร่คะประมาณ
ประมาณ800 ถึง 900ครับ
ก็คือมันก็จะถือว่าประหยัดลงไปเท่าตัวหนึ่งนะประมาณเท่าตัวนะคะ
ครับ มันก็มันมีจะเป็นบางรอบที่เราจะใช้พวกยาตัวนั้นมาช่วยมันก็จะเพิ่มอีกนิดนึงแต่ว่าถ้าเราใช้รู้ว่า
ซึ่ง
อืม
ต้นไม้ใบไม้เราไม่เป็นอะไรเราก็ใช้นี้ปกติไปก็ไม่มีปัญหา
อ๋อก็ไม่จำเป็นต้องเสริมอะไรใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ต้นฟื้นจริงค่ะ
ค่ะ
ต้นฟื้นจริงค่ะ
ต้นฟื้น
ครับ
อ่ะอย่าให้บอกด้วยให้พูดด้วยดีกว่าให้ทั้งสองท่านเลยค่ะ
อ่า
ค่ะ
อยากบอกอะไรทางบ้านบอกได้เลยค่ะพูดได้เลยค่ะ
ค่ะใช้ดีค่ะต้นฟื้นจริงค่ะจากต้นโทรมๆดูใบนะคะใบสวยมาก
อืมอืม
อืม
มีลูกก็สวยค่ะลูกก็สวยเป็นภูเป็น
อืม
อืม
ยาวเป็นร่องเป็นภูให้
ใช่
ครับ
เห็นค่ะใช้ดีจริงค่ะลดต้นทุนจริงค่ะจาก บางคนที่ว่า
อืม
ที่เพื่อนเพื่อนเพื่อนที่ว่าแบบว่า ใช้ พ่นยาถังนึงเนี่ยจาก 2-3 พันเนี่ยลดได้จริงๆค่ะลดต้นทุนได้จริงๆคือใช้
อืม
อืม
อย่างเดียวอันนี้ขนาดว่า
อืม
พี่นี่ใช้แบบทดลองนะคะยังสั่งตั้ง2ลังนะคะให้ดูใช้ดีจริงค่ะทั้งปุ๋ยทั้งยาใช้
อืม
ค่ะ
ดีสุดๆเลยค่ะเยี่ยม
อ่า
ครับ
มากเลยค่ะคู่หูมหัศจรรย์ค่ะ
แต่ว่าเมื่อกี้ที่เราเดินดูทรงมันกลมนะคะภูมันเต่งมากเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
ครับ
อย่างเงี้ยค่ะถ้าเมื่อที่ผ่านมาเนี่ยเจอพวกแตกใบอ่อนบ้างไหมคะ การแตกใบอ่อนเจอหรือยังคะที่นี่
เจอที่ก็แตกนี่ครับเนี่ย
อ๋อตอนนี้ก็ยังมีแตกอยู่ใช่ไหมคะแล้วเป็นยังไงคะใช้ยังไงคะกับการที่เขาแตกใบอ่อนนี้ทำยังไงบ้างคะ
แตกครับ แตกใบอ่อนผมก็พ่น สองซองสองซองสองขวดครับ
สองขวดต่อน้ำ
1,000 ลิตรนะ
อ๋อ
พ่นคุมมันพ่นให้
อืม
คือพ่นได้เลยใช่ไหมให้ใบแก่เร็วขึ้นแต่ยังไม่เจอปัญหาใบแบบร่วงอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะยังไม่เจอใช่ไหมคะ
ใบแก่เร็วครับพ่นใบครับ ยังไม่เจอครับ
อ๋อก็คือใช้ได้ตามปกติ
ครับ
ครับ
อยู่อ๋อก็คือใช้ 2 ขวด2
อืม
ซอง
ครับ
ค่ะ
เกษตรกรทั้งสองท่านก็บอกให้ท่านผู้ชมทั่วประเทศได้รู้นะครับว่าคู่หูมหัศจรรย์แล้วก็หญิงเกษตรนั้นมันตอบโจทย์สำหรับเกษตรกรทั่วประเทศอย่างไรบ้างอีกครั้งนะครับย้ำเตือนว่า ถ้าจะให้ผลดีต้องใช้อย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอนะครับอันนี้เป็นเคล็ดลับเลยนะฮะ
ครับ
และถ้าจะให้ดีด้วยคือต้องใช้
เดี๋ยวไป
ทั้งหญิงเกษตรด้วยทั้งคู่หูด้วยก็คือด้วยกันนะคะ
ใช่ ครับ ถูกต้องเลยต้องหญิงเกษตรนะปรับปรุงดินนะฮะแล้วก็คู่หูมหัศจรรย์เนี่ยครับเวิร์แพนไคโตซานเวิร์แพนกรดอะมิโนด้วยกันจะเห็นผลชัดเจนเลย
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็ถือโอกาสช่วงนี้ เชิญชวนเกษตรกรทั่วประเทศนะครับมาช่วยกันลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตไม่มีสารพิษเจือปนเพิ่มผลกำไรเกษตรกรรมไทยยั่งยืนกับพวกเราคู่หูมหัศจรรย์และก็หญิงเกษตรนะช่วงนี้เราทั้ง3ท่าน4ท่านนี้นะครับก็ขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับลาไปแล้วครับทุกท่านครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เวิร์แพนหญิงเกษตร
หญิงเกษตรใช้แล้วดีใช้แล้วรวย
ใช้แล้วดีใช้แล้วรวยช่วยปลดหนี้
ใช้สัตว์นี่